สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมาดา มาตาฤทธิ์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องโรคต่างๆ เรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เสนอคุณครูสงกรานต์ พลพุทธา
เหตุของโรคไข้หวัดนกเกิดจากการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่บางสายพันธุ์ที่พบในนกและสัตว์ปีก โดยอาการและความรุนแรงของโรคขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของไวรัสและชนิดของสัตว์ปีกที่ติดเชื้อ อาการ มีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย มีน้ำมูก ไอ เจ็บคอ คำแนะนำทั่วไป หนึ่ง ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ สอง งดกินเนื้อไก่เป็นที่กึ่งสุกกึ่งดิบ สาม ไข่ไก่เลือกฟองที่สดใหม่ และไม่มีมูลไก่ติดเชื้อไข่ สี่ เนื้อไก่ไม่ควรมีสีคล้ำ ห้า ถ้าซื้อไก่เป็น ไม่ซื้อไก่ที่ซึม หงอย ขนฟู หน้าหรือหงอนบวมคล้ำ มีน้ำมูก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ